Buradan gidelim buradan.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์กับพี่เอโรเรากำลังจะไปกินอาหารเที่ยงกันนะคะ ซึ่งมันพิเศษยังไงตรงไหนใช่ไหมคะ ก็คือตั้งแต่พิมพ์มาอยู่ตุรกีมี3 ปีพิมพ์ไม่เคยกินเนื้อเลยนะคะทุกคน วันนี้พิมพ์จะลองกินเนื้อเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีกินเป็นเครื่องในด้วยนะคะทุกคน พิมพ์ก็เลยอ่ะจะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูว่าการรับประทานเนื้อครั้งแรกในชีวิตของพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วอยู่ไทยพิมพ์ก็ไม่กินนะคะทุกคน พิมพ์ก็สามีก็บอกว่าโหคุณมาอยู่ตุรกีไม่กินเนื้อนี่คือ ถือว่าพลาดเลยนะคะก็ลองผมจะพาไปร้านที่เป็น number one ของเมืองนี่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองไปนะคะพี่เอโลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามไปดูกันนะคะ ถ้าไม่อร่อยพิมพ์ก็สั่งจากร้านนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะคะ ร้านใหญ่เหมือนกันนะ มีขนมหวานเยอะแยะเลย ร้านบรรยากาศดีมากเลย นั่งตรงนี้แล้วกันค่ะทุกคนค่ะ คนเยอะมาก ลูกค้าเยอะมากค่ะ ร้านนี้ขายเฉพาะตับนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นล้างมือก่อนนะคะทุกคน Washing hand before eating.
Yes, ondan sonra
มาแล้วนะคะทุกคนเมนูตับทอดนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลองกินเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ทุกคนค่ะ
You want this one?
กินกับน้ำโยเกิร์ตนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนขนมปังนี้ให้ฟรีนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยนะคะ ทุกคนน่าทานมากนะคะเขาจะหั่นบางๆ แล้วก็ ทอดกรอบๆนะคะ พิมพ์ก็เลยอยากลองเนาะ
This one sos çok güzel.
ข้าวทำมา ขนมปังฟรีนะคะ มาค่ะลุยกันเลยค่ะ For me, darling, please understand me.
Allah Allah.
For you, you ate all your life.
Before we go, big than this, but this one slim slim, anladın mı?
เดี๋ยวเราสั่งสลัดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไก่ทอดนะคะ ไก่ย่าง มาค่ะคำแรกกันนะคะ จะหอมนะ ปกติพิมพ์ไม่กินนะเนื้อเนี่ย เบลอ นุ่มค่ะ กลิ่นไม่มีนะคะ ใช้ได้ สมกับ number one ที่นี่นะคะ ทอดกรอบมากเลยนะคะ ไอร์แลนด์เด็ด
Video.
ต้น อร่อยค่ะคุณผู้ชม ได้ส้มตำได้แจ่วบองนี่แจ่มเลย อันนี้เป็นน้ำโยเกิร์ตนะคะ You say darling, but I want good more than this. Same we eat at America restaurant before, good slim chop.
You make video. I forget. Maybe with bitmiş.
ความนุ่ม เราก็ต่อด้วยขนมหวานนะคะทุกคน ขนมหวานตุรกีนี่เดี๋ยวกินเยอะนะคะ กิโลเบาหวานขึ้นค่ะ ฉ่ำๆอู้ย สรุปว่าก็คืออร่อยดีนะคะทุกคน เป็นตับทอด กรอบๆนุ่มๆนะคะ แล้วก็ ต่อไปพิมก็จะค่อยๆพัฒนากินเป็นเนื้อ เป็นพวกเคบับเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อันนี้ครั้งแรกจริงๆนะคะ ก็คือ เขาทอดแล้วแบบกรอบแล้วมันมีความบางพิมก็เลยกินได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้พิมลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ